คุณครูครับ ขออนุญาตไปห้องน้ำครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ขอโทษนะเราขอเข้าห้องน้ำก่อน
โอ๊ย
เราขอก่อนนะ
ป้าครับขอข้าวต้มหน่อยครับ
ให้
ฝากเก็บในแบงค์เดี๋ยวเราไปเตะบอลก่อน สภาพไม่น่าเตะบอลเลย น้าตองทำอะไรอะ
เบาๆดีแบงค์เดี๋ยวพระก็ตื่นหมดหรอก
นะนี่มันเขตวัดนะเขาไม่ตกปลาไม่ใช่หรือ
ข้าเป็นคนให้อาหารปลาตกสักตัวสองตัว คงไม่หมดวัดหรอกว่า
ทัศนีสวัสดีค่ะเดินทางกับดีลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสมเกียรติอันตการนะป้าเชิญกลับบ้านระวังรถนะลูก เออ อ่า อ่า แบงค์ โอ้โหมีรถมารับด้วยแบงค์อ่ะ
แบงค์เปิดกระจกให้หน่อยลูก
พ่อทำไมถึงทิ้งขยะลงบนถนน
ไม่เป็นไรหรอกแบงค์แค่ชิ้นสองชิ้น บ้านเมืองไม่สกปรกหรอกใครที่ไหนก็ทำกัน
พี่แบงค์พี่แบงค์ไปดูหนังกัน พ่อซื้อแผ่นซีดีมาจากตลาด
นี่ลูก หนังใหม่ชนโรงพ่อเพิ่งซื้อมาใหม่จากตลาดเลย
พ่อนั่นมันแผ่นผีนี่
เนี่ยแผ่นเดียวคุ้ม ดูไว้ตั้ง6เรื่องแค่100เดียวเอง
เฮ้ยสวยแล้วลืมทำการบ้าน
นักเรียนคะนักเรียนรู้ไหมว่าการโกงเนี่ยแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ เพราะว่าการโกงเล็กๆน้อยๆมันก็ถือว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดีอย่างเช่นนะคะการโกงเนี่ยการโกงเวลานักเรียนมาสายไปทำงานช้าหรือทำหน้าที่ของตัวเองช้าเนี่ยนั่นก็ถือว่าเป็นการโกงเวลานะคะหรือบางเรื่องเช่นนักเรียนหยิบยืมของเพื่อนหรือว่าหยิบไปโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวอันนี้ก็เป็นการปลูกฝังนิสัยให้เราโกงไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่มีของตัวเองเราต้องขอยืมคนอื่นใช้เรื่อยๆ นะคะก็เป็นการปลูกฝังนิสัยที่ไม่ดีทำบ่อยๆทำไปเรื่อยๆมันจะชินและทำให้เราคิดว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง
ทำเองดีกว่า